โอกาสที่ทุกคนต้องคว้า Social Content Content is King ความเร็วตรงนี้แหละ เป็นโอกาสที่ดีที่ทุกคนจะต้องฝึก ทุกคนต้องคว้าโอกาสนี้ เพราะว่าโซเชียลมันคือความเร็ว ยิ่งเรามีเงินเร็วเท่าไหร่ พ่อแม่ของเราก็ยิ่งสะดวกสบายมากขึ้น ถามว่าเวลาพ่อแม่เราป่วย การรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดให้พ่อแม่ของเรา รอได้ไหม ภายใน 10 ปีนี้ รอได้ไหม อาจไม่ได้ วันที่ท่านป่วยหนักขึ้นมา ต้องการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุด มันรอได้ไหม บางคนมีลูก ลูกของเราถามว่าลูกของเราช่วงที่อายุ 4-5 ขวบ ช่วงที่สมองพัฒนาดีที่สุดเลย ไม่เกิน 5-6 ขวบ รอได้ไหม การศึกษาที่ดีที่สุดของลูกเรารอได้ไหม เราอยากจะให้การศึกษาที่ดีที่สุด ให้โอกาสการศึกษาที่ดี ครูที่ดีที่สุด ลูกเรารอได้ไหม ลูกเรา 5 ขวบกี่ครั้งในชีวิต 6 ขวบกี่ครั้งในชีวิต มันรอไม่ได้ บางอย่างมันรอไม่ได้ มันผ่านแล้วผ่านไปเลยทั้งชาติ ของพ่อแม่เราก็เหมือนกัน มันถึงจุดนั้น ถ้าเราไม่พร้อม มันก็อาจจะรอไม่ได้เหมือนกัน ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย เพราะฉะนั้นการทำโซเชียลเป็นโอกาสที่จะเติบโตได้เร็วที่สุด วิธีหนึ่งโซเชียลที่ทุกคนต้องฝึก มันฟรีลงฟรี การลงคอนเทนต์ไปใน Facebook YouTube มันฟรีหมดเลย TikTok ฟรีหมด แล้วลงไปยอดวิวมีแต่เพิ่ม ไม่มีลด แย่สุดก็คือ0วิว ไม่มีลบ ยิ่งนานไปก็มีแต่วิวเพิ่มขึ้นอย่างเดียว ทุกวิวเพิ่มขึ้นก็คือโอกาสของการประสบความสำเร็จ เพราะจริง ๆ แล้วถ้าเราทำคอนเทนต์ลงโซเชียลเราอาจจะต้องการแค่โพสต์เดียววิดีโอวิดีโอเดียวที่มันปังเงินล้านก็มาถึงเราแล้วเผลอๆไม่ใช่แค่ล้านด้วยซ้ำหลายๆ คนทำคอนเทนต์วิดีโอปังขึ้นมาไม่กี่วัน ก็เงินในบัญชีมหาศาลเลย เพราะว่าโซเชียลมันเติบโตเร็วมาก ความเร็วของมัน เป็นอะไรที่ทุกคนต้องฝึกทำได้ ไม่ได้ไม่มีใครรู้หรอก ถ้าเราไม่ฝึกอย่างจริงจังทิปเนี่ยรับตัวแทนโดยที่มีทิปนะคะ เป็นโค้ชให้ช่วยฝึกช่วยสอนทิปช่วยถ่ายทอดประสบการณ์ ทุกคนไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ประสบการณ์ในการทำคอนเทนต์ในการทำโซเชียลออนไลน์ของทิปที่ผ่านมาทิปจะถ่ายทอดให้หมดเลยทิปเริ่มขายของได้ไม่นาน ก็มีรายได้หลักหมื่นภายในไม่กี่เดือน และประสบการณ์การทำออนไลน์ ในการทำโซเชียลของทิปก็คือได้แต่ผลงานระดับโลกมาแล้วก็คือ การรวมคนมาสวดธรรมจักรและนั่งสมาธิให้ได้ 147,000 กว่าคน ซึ่งมากที่สุดในโลก นี่คือประสบการณ์การทำคอนเทนต์ทำออนไลน์ โดยที่ไม่ได้ใช้เงินทำ marketing เลย ใช้คอนเทนต์ทำ marketing ล้วนๆ ไม่ได้ใช้เงินในการโฆษณาใด ๆ และทำผลงานแต่ระดับโลกมาแล้ว ซึ่งทิปเนี่ยสามารถที่จะเอาตรงนี้นะคะ มาถ่ายทอดให้ทุกคน สอนทุกคนฝึกทุกคน เป็นโค้ชให้กับทุกคน ในการที่เราเนี่ยจะลงมือมาขายของออนไลน์ เพื่อที่จะหารายได้เสริม หรือรายได้หลักก็ได้ ทิปว่ายากนะในการที่แบบต้องมาเป็นตัวแทนกับทิปทำไมต้องมาเป็นตัวแทนแบรนด์โรสโกกับทิปเพราะว่ายากที่ว่าคนที่เคยมีผลงานโซเชียลระดับโลก จะมาเป็นโค้ชสนามจริงให้กับคุณ ไม่ใช่แค่สอนในห้องเรียนอย่างเดียว แต่การที่คุณมาขายด้วยกัน มันคือการลงสนามจริง เหมือนสระว่ายน้ำส่วนตัวทิปมองว่า ถ้าคุณไปเรียนออนไลน์ที่อื่น ก็เหมือนเรียนว่ายน้ำในห้องเรียน แต่ถ้าเกิดมาเป็นตัวแทนขายของกับทิพย์ลงทุนขายของ 10 ชิ้นกับทิพย์เป็นอย่างน้อยเนี่ยแล้วก็ทำคอนเทนต์ทำโซเชียลในการขายของออนไลน์ มันก็คือการลงมาในสนามลงมาในสระจริง ๆ คุณต้องมีของคุณต้องขายจริง มีโค้ชอยู่จริง คือการได้ลงมาในสระคือได้มาว่ายของจริง และโค้ชเนี่ยที่เคยทำผลงานโซเชียลคอนเทนต์ระดับโลกแบบนี้ ในประเทศไทยอาจมีไม่กี่คน ตอนนี้กำลังมาช่วยในการหารายได้เสริมให้กับทุกคนอยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ทิพย์ยังไหวอยู่ และยังมีทีมงานที่จะสอนทุกอย่างให้กับทุกคนได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งกราฟิกที่ตัดต่อวิดีโอทำยังไงให้ง่ายที่สุดทิพย์ก็มีทีมให้ ในการทำคอนเทนต์ทิพย์ก็มีทีมมีน้อง มีคนคอยแนะนำให้ ตอนนี้ทิพย์ยังเปิดรับอยู่นะคะ ยังไหวที่จะรับอยู่ รับคนที่พร้อมที่จะมาทำตรงนี้ ใครสนใจติดต่อทิพย์มาได้เลยนะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ